มีความคืบหน้าล่าสุดจากทางพระพุทธอิสระนะครับทนายความมีการเปิดเผยว่าอดีตพระพุทธอิสระนะครับยอมรับสารภาพว่าปลอมแปลงพระปรมาภิไธยจริงนะครับแต่ว่าได้มีการปฏิเสธข้อกล่าวหาเกี่ยวกับเรื่องของการทำร้ายร่างกายตำรวจ2นายด้วยกันครับ เมื่อวานนี้ก็มีทีมทนายความนะครับจากกรณีที่อดีตพระพุทธอิสระหรือว่านายสุวิทย์ทองประเสริฐถูกตำรวจจับกุมถึงกุฏิภายในวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมนะครับตามหมายจับข้อหาก็คืออั้งยี่ซ่องโจรและก็ปลอมแปลงพระปรมาภิไธยครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยศาลไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวก็ทำให้ต้องสึกจากความเป็นพระนะครับก่อนถูกส่งตัวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครในช่วงค่ำของคืนวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ค่ะ
วันส่งตัวไปเนี่ยศิษยานุศิษย์แล้วก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาคนใกล้ชิดเนี่ยก็มาส่งแล้วก็มีการเสียใจด้วยนะอย่างนี้นะครับก็ปรากฏว่าเมื่อช่วงเช้าตรู่ครับของวานนี้ลูกศิษย์ของอดีตพระพุทธอิสระเขาก็มายืนรออยู่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับเพื่อติดตามข่าวคราวแล้วก็ให้กำลังใจด้วยหนึ่งในนั้นก็คือนายธีรยุทธสุวรรณเกษรทนายความของอดีตพระพุทธอิสระนะครับแล้วก็นายไพบูลย์นิติตะวันหัวหน้าพรรคประชาชนปฏิรูปครับซึ่งความคิดเห็นของนายธีรยุทธทนายความก็ให้สัมภาษณ์หลังจากการเข้าเยี่ยมนะครับว่าตนนั้นเตรียมหลักทรัพย์
อา ค่ะ
150,000 บาทยื่นขอประกันตัวในชั้นอัยการครับหลังทราบว่าอดีตพระพุทธอิสระปฏิเสธข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายตำรวจสันติบาลทั้งสองนายครับส่วนข้อหาปลอมแปลงพระปรมาภิไธยให้การรับสารภาพนะครับว่าได้มีการนำไปใช้จริงแต่ไม่มีเจตนาลบหลู่ดูหมิ่นพระบรมเดชานุภาพครับ ขณะที่อีกคนหนึ่งคือคุณไพบูลย์นิติตะวันก็บอกว่าอดีตพระพุทธอิสระได้ฝากบอกถึงลูกศิษย์ว่าตนนั้นตอนนี้สบายดีนะครับไม่ต้องเป็นห่วงและจากการถูกดำเนินคดีครั้งนี้ยังไม่ถือว่าปาราชิกครับ
ในระหว่างที่ ท่านถูกควบคุมตัวนั้นท่านได้เปล่งวาจา ลาสิกขา จาก พระภิกษุหรือยังนะฮะท่านได้กล่าวว่าไม่นะฮะแล้วก็เจ้าอาวาสวัดเสมียนนาลีก็เป็นพยานด้วยแล้วก็โดยเฉพาะก็เนื่องจากเหตุที่ว่าการที่ท่านต้องคดีนี้ไม่ได้มีคดีใดที่เกี่ยวข้องกับ เหตุแห่งปาราชิกสี่เลยนะครับ แล้วก็ดังนั้นท่านก็ยังถือทางพระธรรมวินัยนะฮะก็ยังถือว่าเป็นพระภิกษุเช่นเดิมแต่ว่าถ้าทางกฎหมายก็ว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วหลวงปู่ได้ฝากว่าเหตุผลก็คือว่าการดำเนินการในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ หลวงปู่เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วเป็นสิ่งที่เป็น ชะตากรรมหรือเรียกว่าง่ายๆเป็นบทกำหนดที่ เหมาะสมที่สุด เพื่อที่จะชะล้างให้พระพุทธศาสนาให้คณะสงฆ์กลับมาบริสุทธิ์อยู่ในพระธรรมวินัยนะฮะ